สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ WARZ INPORTZ นะครับ INPORTZ C นะ ก็จะเป็นแนวพวก MK นะครับ ก็เติม150 บาทก็จะได้ตัวละครนะครับ แล้วก็เติม 300 ก็ได้มีด แล้วก็เซตเติม 500 บาท แล้วก็เซตเติม 1,000 บาท ก็จะมีกล่องสุ่มด้วยนะครับ ก็เติมชุดไทย150 บาท เติมชุดสีธรรมดาก็ 300 ชุดสี RGB ก็ 1,000 บาท ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีคานะครับ เติม 2,000 บาทนะครับ ก็จะมีกิจกรรมแชร์กลุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่กิจกรรมแชร์กลุ่มก็จะได้กล่อง 5 กล่องนะครับ แล้วก็ตัวละครถาวรนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟดีกว่าครับ ไปวอร์มกอเหล็กด้วยนะครับ เป็นมีกอเหล็กด้วยใน MK นะ ก็เจอกันครับผม ทุกคน โอ้โห โคตรนัว หัวแตก เฮ้ย เฮ้ย ทางไหนวะ เฮ้ย ใจเย็น ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง โอ้ล่วง เฮ้ เจ้าพ่อมือสไน ชื่อโคตรเอาอ่ะ แก้มือกัน เจ้าพ่อมือสไนนะ หัวอีกหนึ่ง ตัวอีกหนึ่ง โอ้ โดนอัดตัว ผมโดนอัดตัวนะเมื่อกี้ เดี๋ยวยาวเลยกัน เฮ้ย เฮ้ย ตายหนึ่ง โอ้ย กูตายนี่อีกแล้ว อะไรวะ ตายรัวๆเลย What the fuck ผมว่าผมเหมาะเล่นมุมว่ะ อัดตัวตาย ชิวๆครับ โอ้ หัวศูนย์ เฮ้ยล่วงเลย <coughs> ไม่ถนัดว่ะ จำกฎข้อที่3ได้ไหมครับ มุมต้องดีนะครับ เหลี่ยมต้องได้ เช่นอย่างนี้ ได้ไหมตายหนึ่ง ล่วง เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง มุมต้องดี เหลี่ยมต้องได้นะครับ ล่วง นี่เขาเรียกว่ามุมต้องดีนะครับทุกคน เป็นไง 4 คิวแล้วเว้ย มาฟัก เฮ้ย โอ้โดนเข้าหัวเลย <coughs> หัวโยกเลย เดี๋ยวผมค่อยเล่น500ประมาณท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับทุกคนขอเล่นก่อนเลยแล้วกัน ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยตบ On the line ผมต้องเล่นเป้านี้แล้วว่ะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป้าดีกว่า เฮียแตกรัวเลย ตายหนึ่ง ตัว โอ้โห ไอ้เหี้ยส่วนหัวกู ล่วงเลย What the fuck ไม่ใช่แนวผมด้วยหัวไม่เดียวอ่ะ ตายหนึ่ง มุมต้องได้เหลี่ยมต้องดี มุมต้องได้เหลี่ยมต้องดีนะครับ จำไว้กดข้อ3มุมเห็นไหม มุมอีก นี่ไง เป็นไง เหลี่ยมต้องได้เนี่ยเขาเริ่มไปละ เอาหมดเซิร์ฟโอ้ยิงกูดิเพื่อน นี่ไหนวะ มาทุกคนเมื่อกี้ของหมดนะกูโดนยิงจนหมดเลยแล้วปืนอะไรเนี่ยจีจีไอตู่นะ มาเก็บกดว่ะของแก้เลยมาดิหนุ่ม พี่เก็บกดว่ะ ไม่เล่นนานด้วย ขอชายหน่อยดิ แนววัดอย่างเงี้ย มันมีขี้ด้วยนี่หว่า อ๋อได้ครับพี่ชาย ล่วงยัง
Снял цель.
สุนัขเส ภาษาอย่างวะ <laughs> โดนไปเลยครับ 1-0 สกอร์นำอยู่นะครับตอนนี้ กระสุนมัน26แม็กงงว่ะนวด30แม็กแต่มันอยู่นะกระสุนออกโคตรรัว กดข้อที่4จังหวะต้องได้นะครับ มาโคต้องลั่น หามุมให้เป็นนะครับ นี่หามุมให้เป็นแตกยังไงก็แตก ยัง แนววัดอย่างเงี้ยโอ้โหผมบอกเลย คนโหดตึมอ่ะ
Double kill.
ให้ขวาซ้ายได้หมดครับ แต่ผมหามุมกะจังหวะได้เลยแบบเล่นมานานก็เลยรู้ 2-0 ไอ้เหี้ยโคตรสวยไฟอ่ะคิวเวลาคิวมี สวยจัด คีย์โคตรดี <laughs> เป็นไร เฮ้ยทำไร จะส่วนเขาเมื่อกี้ เอาไปเอาไปนุ่มเฮ้ยเองจะร้อนเนี่ยวัยรุ่น แค้นอะไรเราวะเนี่ย น่าจะแค้นอยู่อะ
เซิร์ฟอย่างแหลกอะแตก
มาแล้วสกอร์นำอยู่ 2-1 นะครับ ได้ทุนอยู่ ผมได้ทุนอยู่นะครับ เฮ้ยนี่มันใจร้อนนะเว้ยเฮ้ย เองนี่ไม่รุ่นใจร้อนเหรอ เองมานี่ดิเองมีปืนขาเปล่าวะไอ้น้องชาย แต่ตอนนี้ถ้าพี่แตกแต่พี่เล่นขาดิ อ่าฮะโทษ สเต็ปอย่างนี้ก็เล่นได้หมดอะ ล่วง เฮ้ยทำไมแตกไวจังวะผมยิงไม่โดนเลยนะเมื่อกี้ชุด2อะ โดนแต่ตัว กูอยากเทปปืนคาวอะ รู้สึกไงวะ โอ้โหยังรัว รัวกับปืนนี่อีกอะ มานม แค่เทสเองอย่าตกใจน้องเลิฟ อ๋อทำไมเนี่ยอ๋อ ไม่ ล่วง เฮ้ย แน่ เอากูสุดแน่ เอากูสุดแน่ อ๋อนึกว่าจะไปต่อเนี่ย โทษแล้วกันเมื่อกี้ พี่คิดไปเอง พลาดพลาดพลาด เฮ้ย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  เฮ้ยมาดิ
ลูกแขนงง
ทำอะไรวะ สลับแตกอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย กูเล่นได้ดีแล้วมึงมาดิดิหัวอุ่นวะ มารอบนี้ผมดีแล้วมาไม่วัดมั่วๆแล้ว เล่นแบบปิดร้อยเลยกัน มา แค้นละ แค้นแล้วตอนนี้แค้นละ แค้นละ แค้นแล้วนะ แค้นละแค้นละ มาดิ แขนจัดตอนเนี้ยเมมแล้วตอนนี้เริ่มเมมละ เมมละเมมละตอนนี้ <coughs> เฮ้ยเสียงว่าเท่ว่ะ ซีมันนี่มันมุมบะ ชุดอะไรวะเนี่ย พยาคุรันเหรอใช่ปะอ่านถูกปะวะ แม่ไม่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้มึงเล่นอย่างนี้แน่มึงมาดิดิ มึงเล่นอย่างนี้แน่ ฮะ เล่นอย่างนี้แน่ ล่วง <laughs> อย่าด่าผมนะเฮ้ย เล่นมาเล่นกลับไง นี่ออกมุมระยะยาวอ่ะเดี๋ยวพี่ออกเฉียงให้ อ่ะ อ่ะ โดนอีกหนึ่งอ่ะ3 คิวแล้วครับ คีดีนะเมื่อกี้ชุด2อ่ะคีมาจัดอ่ะฟุบฟิวฟิวชุบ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  จะบวกคนอื่นอ่ะไอ้นี่มันมีขาป่ะวะไอ้น้องชายพี่ เป็นไง เหลี่ยมต้องดี มุมต้องได้ สีคิ้วเว้ย แดง เหลือง เขียว ฟ้า น้ำเงิน
คมไปพี่คมไปพี่ สอนให้หนูเลยคมไปพี่
โอ้โหน้ำได้ โอ้โห ไม่ได้เล่นเป็นเดือนครับ มา ออกตายนะ
แป๊บแป๊บ
สกิดต่อมหน่อย
Распишитесь.
โอ้ let's be spicy <laughs> ห้าล่วง เอ้ย อย่าเล่นคาย เอ้ย มีคาวหรือเปล่าครับ
มันคือเซตอะไรอ่ะ
โอ้ ไม่มีแน่เลย
มันคือเซตอะไรอ่ะ
2,000 2,000 แค่ปืน
ไอ
แค่ปืน ล่วงไงก็ล่วง โอ้ ไม่แตก
Снял цель.
6คิวแล้วอ่ะ ผมน่าจะปิดคลิปแล้วอีกคิวหนึ่งอ่ะ 7คิวเลยแล้วกัน คลิปท้าย คลิปคิว ขอคิวสุดท้ายเลย ผมแตกหรือผมยิงแตกก็ปิดละ
มันมีกี่เซตอ่ะเซตไอ้พวกเนี้ย เซตผัดเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เองมีกี่เซตละ
10 กว่าแล้ว
ขายได้เปล่า
เขาแจกใช่ จะไปรู้ป่ะ ไม่ได้หรอก เขาแจกไหมเหรอ เฮ้ย เองมาดิ เฮ้ย เอา หรือว่า คุยกับผู้เล่นทางบ้านหน่อยแล้วกัน
เองชื่ออะไรวะ
กอไก่ครับ <laughs> เอ้ย 7คิวแล้วไอ้เหี้ย หมดยังวะ หมดเถอะ ไม่หิววะ เอามาอีกคิวท้าย คิวท้าย 8คิวก็ได้ ไม่ได้นม เอาหนุ่มกูยืนออนเลย โหลโหลครับ พี่ชาย เอามา ตายหนึ่ง
Снял цель.
ก็วันนี้เลยครับทุกคน ก็เจอกันครับ คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะไปละบ๊ายบาย
ขอเล่นเซตนึงเลยหมดละ เอามา
ให้ไปแล้วผมไปละ
ยืมหน่อย
เจอกันนะทุกคน ไปละ